สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับเราจะพาไปส่องความสวยของวิววรรณรทกันครับ ที่ล่าสุดเนี่ยสาวสวยคนนี้ได้บินไปที่ประเทศญี่ปุ่น เรียกได้ว่าน่ารักคาวาอี้มากๆ ปล่อยใจเที่ยวแบบคนใจจอยสไตล์คนโสด โดยสาวคนนี้นะครับได้โพสต์รูปลงอินสตาแกรมด้วย อย่างโพสต์นี้เลยครับที่เจ้าตัวเนี่ยได้ให้แคปชั่นว่า Meet me in the cloud บอกเลยนะครับว่าลุคนี้ของสาวคนนี้น่ารักคาวาอี้มากๆจ้า ยิ่งไปกว่านั้นนะครับวิววรรณรทยังลงคลิปเป็นคลิปวิดีโอด้วยที่เป็นคลิป reel ที่เจ้าตัวเนี่ยยืนสะบัดผมพร้อมขณะที่รถไฟกำลังวิ่ง แถมยังให้แคปชั่นแบบน่ารักน่ารักด้วยว่าอยากถ่ายรูปผมปลิวไสวกับรถไฟไม่ใช่เรื่องง่าย เรียกได้ว่าสาววิววรรณรทนะครับ แจกรอยยิ้มสดใสที่ญี่ปุ่นและใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากๆเลยครับ ยังไงก็ตามนะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องเราเอาไว้ด้วยนะครับ บาย